ตัวลูกหนี้ประชาชนที่เป็นลูกหนี้นอกระบบนะครับหลังจากที่มีการ ได้การมีการปรับโครงสร้างกันแล้วหรือมาไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วก็จะมาดูแลโดย ธนาคารของรัฐนะครับก็จะมีธนาคารออมสินนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีโครงการอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับ ก็จะให้กู้ต่อรายนึงไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับระยะเวลาก็ห้าปีนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแก้หนี้ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการ โครงการสินเชื่อ สำหรับอาชีพอิสระเพื่อรายย่อยนะครับเพื่อการส่งเสริมอาชีพนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ให้กู้ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายนะครับก็ระยะเวลา สูงสุดก็แปดปีส่วนอัตราดอกเบี้ยก็เป็นไปตามความสามารถของ ลูกหนี้แต่ละท่านนะครับนอกจากนั้นทางธกสเองนะครับก็เราก็มีโครงการที่จะมารองรับนะครับในเรื่องของถ้าใครเอาที่ดินไปขายฟงขายฝากหรือว่าไป ติดจำนองกับทางหนี้นอกระบบและได้มีการแก้ไขแล้วทางธกสก็มีวงเงินสำหรับ เกษตรกรนะครับต่อรายเนี่ย สองจุดห้า ล้านบาทไม่เกิน สองจุดห้า ล้านบาทในในเรื่องของการแก้ไขที่ทำกินนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของธนาคารของรัฐที่เราจะมาดูแลนะครับในหลังจากที่มีการ ไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วสำหรับ ผู้ประกอบการถ้าเกิดสนใจจะดำเนินการให้ถูกกฎหมายนะครับเราก็มีช่องทางในการที่จะให้ขออนุญาตเรื่องของ Pico Finance นะครับก็สามารถมาขออนุญาตได้ซึ่งวันนี้ก็มีมาขออนุญาตแล้วประมาณพันกว่ารายนะครับทั่วประเทศนะครับซึ่งต่อรายเนี่ยเราก็มีแค่ทุนจดทะเบียนแค่ห้าล้านบาทเท่านั้นแต่หลักการเนี่ยเราไม่ให้รับฝากเงินนะครับให้ใช้เงินของท่านกู้เงินอย่างเดียวครับขออนุญาตกราบเรียนครับ